สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป๊าจะพามาชมนะคะ REVO D PRERUNNER เกรดรุ่น High นะคะ เกียร์ออโต้ ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทค่ะ เดี๋ยวจะมีแคมเปญนะคะ ดีๆ มาฝากกันด้วยนะคะ ท้ายคลิป เดี๋ยวป๊าจะพามาชมรอบคันของตัว High ก่อนนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสี่ ลิตร ขับเคลื่อนสองล้อ ตัวท็อปนะคะก็จะมีกล้องรอบคันนะคะ กล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เพิ่มเข้ามาให้ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ นะคะ ก็จะมีระบบป้องกันการออกตัวฉุกเฉินนะคะ ดี เอส ซี นะคะ ระบบนี้เฉพาะเกียร์อัตโนมัตินะคะ ระบบช่วงล่างนะคะ ก็จะเป็น Superflex Suspension นะคะ แข็งแรงนะคะ นุ่มสบาย มั่นใจทุกการทรงตัว ไฟท้ายแบบเลขสามนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี มือเปิดประตูท้ายโครเมียมนะคะ พร้อมกล้อง กระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ปรับพับเก็บด้วยไฟฟ้า และยังมาพร้อมไฟ welcome light นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ ด้วยคิ้วโครเมียมตรงขอบประตูนะคะ แล้วก็รีโมทกุญแจแบบ smart key นะคะ กระจกไฟฟ้าปรับขึ้นลงแบบอัตโนมัตินะคะ พร้อมระบบป้องกันการหนีบ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีตัว High จะมี cruise control เพิ่มเข้ามานะคะ Air Duo Zone นะคะ แยกปรับซ้ายขวาแบบอิสระได้เลยค่ะ พร้อมอาแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ และยังมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ตัว High ก็จะมีถุงลมเสริมความปลอดภัยนะคะ มาให้ทั้งหมด เจ็ด ลูกนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามทางปั๊บได้เลย ปั๊บมีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยศูนย์ นานถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ เงื่อนไขคือลูกค้าต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ดาวน์ศูนย์ หรือใช้เงินวันนับรถตามงบที่คุณลูกค้าตั้งไว้นะคะ หรือว่าจะเป็นมีชุดตกแต่งเพิ่มเติมไหม อะไรยังไงก็สอบถามทางปั๊บมาได้เลยนะคะ มีเงื่อนไขพร้อมรอเสนอราคาให้คุณลูกค้าเยอะมากๆจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ